ไม่ใช่เพราะว่ามึงเรียก มึงโยนกันจนกูแย่เลย เนี่ยมึงโยนกันกูเป็นตัวรับให้มึงไปหมดแล้วเนี่ย
กองหน้าที่เล่นแบ็คขวาได้นี่
เอา10,000 10,000 10,000
Limited พี่ limited
ตอนสมัยเด็กๆกูหล่อมากกว่านี้นะ
ก็ให้มันจบที่ตรงนั้นก็พอมั้ง
เอางี้ กูกลัวกูกลัวว่าน้องอ่ะ
โว้ว
กูกลัวว่าน้องจะไม่เชื่อเรื่องที่กูเล่าเนี่ยมึงลองเล่าที่เดินกลับจากเทพเรนกลับ
ปวด
โอ้สวยว่ะ
ไม่ว่าอยู่กูที่ความสุขเลย เรียกไปเรียกกู entertain เว้ยหลังๆเรียกการมปลายย้ายไปอัสสัม
มึงไม่ด่าไอเชียนบ้างล่ะมึงไม่ด่าไอเจนบ้างอ่ะ
อ่ะต่ออ้าวคนต่อไปไอเรื่องด่าแล้วคนต่อไป
เต้นอยู่นี่เป็นเด็กวัด
ไอ้เรียนอยู่มาตอนม.6 ไอ้ที่เรื่องเล่นถ้ามึงจะเลยอย่างเงี้ยไปยืนตรงธงแล้วค่อยเลยโอ้ยเจ๊
โอ้
นี่มึงเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำไหม ไปเข้าห้องน้ำเลยตอนแรกเขาก็อยู่แหละไอ้เหี้ยแล้วหลัง
เฮ้ย
เราเรียนอยู่ ปุ๊บแม่งไม่ยอมเปิดหลังแม่งโอ้แบบ ไม่ไหวแม่งเปิดแล้วเปิดประตู
โอ้
เสียทรงเลยอ่ะ
ใช่
แม็กโปรก็ได้จบอ่ะจบเลยนะพี่ตัวเดียวจบเลยนะ
แอปเปิลมันไอ้นี่พี่มัน ใช่จอภาพมันเสีย
ใช่มันไว้ทำงานโดยเฉพาะเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เท่าไหร่นะ 0-0
0-0
เราเล่นต่อ